สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะ ความรักสำหรับไพ่ถ้วยนะ ความหมายของไพ่ถ้วยหรือไพ่จอก ความรักเรามาดูกันนะฉบับย่อเป็นยังไง หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยคือ การเริ่มต้นครั้งใหม่ ความรู้สึกดี ความรู้สึกใหม่ มีคนหยิบยื่น ความรู้สึกดีๆมาให้ ถ้วยเราพูดถึงเรื่องของความรู้สึก อารมณ์และความรู้สึก หนึ่งถ้วยคือ เห็นไหมล่ะว่า มีคนหยิบยื่นความรู้สึกดีๆมาให้ ถ้าความหมายในไพ่นี้ก็คือว่ามีคนมาชอบเรา มีคนรู้สึกดีๆกับเรา เพราะเป็นมือที่ยื่นมา เขาส่งความรู้สึกดีๆมาให้ นะในเรื่องของความรักนะ ถามว่าคนนี้รักเราไหม เขาก็รู้สึกดีนะหนึ่งถ้วย นะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เขาคนนั้นคิดอย่างไรกับเราหนึ่งถ้วย เขาสนใจเราแล้วแหละ เขาเริ่มที่จะมีใจเอ็นเอียงมาทางเราแล้วแหละ สองถ้วย จากหนึ่งถ้วยพัฒนาเป็นสองถ้วย ถ้วยสองใบ คือเริ่มคบหา เริ่มแลกเปลี่ยน เริ่มแบ่งปัน เริ่มไว้เนื้อเชื่อใจ สองถ้วยคือการเปิดใจรับฟัง ความรู้สึกของอีกคนนึง นะ เมื่อเขารู้สึกดีมาให้เรา เราก็รู้สึกดีไปให้เขาสองถ้วย สามถ้วยล่ะ สามถ้วยมันคือการโปรโมทไง ให้สังคมรับรู้ว่าฉันกับเขาคุยกันแล้ว ลงตัว เคมีมันเข้ากัน เห็นไหม มีคนมาร่วมแสดงความยินดีด้วย มีคนสนับสนุนในความรักของเราด้วย มีคนมาสนับสนุนในความรู้สึกดีๆของเราด้วย เห็นไหม ใช้คำว่าเราแล้วนะ สองถ้วย แล้วก็มีอีกหนึ่งถ้วยเข้ามาร่วมยินดีด้วย แล้วสี่ถ้วยล่ะ พอสี่ถ้วยละ เอ๊ะ มันเริ่มเยอะแล้วใช่ไหม เกรงใจ ปฏิเสธ ไม่อยากได้ ฉันมีแค่สามถ้วยเดียว มีเธอ มีฉัน มีเพื่อน เขายินดีกับฉันแล้ว ฉันโอเคแล้ว มีใครหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ ความรู้สึกดีๆมาให้ ไม่เอาอะ ฉันมีแค่นี้ฉันก็พอแล้ว แต่อยากให้นักเรียนนักศึกษาได้รับรู้และเข้าใจว่า ในไพ่สี่ถ้วยนะ สังเกตดูดีๆนะ หนึ่ง สอง สามถ้วยเนี้ย ถ้วยที่หนึ่งมาจากโอกาสที่คนอื่นหยิบยื่นให้ ถ้วยที่สองมาจากคนอื่น เขาเข้ามาแบ่งปันความรู้สึกดีๆกับเรา อีกหนึ่งถ้วยคือบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นสามถ้วยเนี่ยมันเป็นของคนอื่นเขา ใช่ปะ อันนี้คือโอกาสใหม่ที่เข้ามา ถ้าเราไม่รับโอกาสนี้ไว้ เหตุการณ์ต่อไปคือ5ถ้วยไง เมื่อคนอื่นจากไปเห็นไหมเขาเลิกที่จะสนับสนุนเราเลิกที่จะคุยกับเรา โอกาสไม่มีเข้ามาเลย3ถ้วยมันล้มพร้อมกัน แต่สิ่งที่หยิบยื่นให้เราไม่สนใจอ่ะ เขาก็วางไว้อยู่ข้างหลังเราเห็นไหม5ถ้วยคือความผิดหวัง เสียใจ เสียใจกับอะไรล่ะ กับสิ่งที่เข้ามาแล้วมันหายไป คนที่เข้ามาคุยด้วยแล้วหายไป คนที่สนับสนุนมาด้วยแล้วหายไปแต่เราไม่เคยสังเกตเอะใจเลยว่า อ้าว ไอ้สิ่งที่มันยื่นมาสิ่งที่มันดีมานั้นน่ะ เราไม่สนใจเราไม่รับรู้ แต่มันคืออนาคต หากเราพอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดอย่าลืมนะทั้ง3ถ้วยเนี่ยคนอื่นทำให้เรานะ เราไม่เคยทำเองนะ พอคนอื่นไม่ช่วยเหลือเราเราก็ผิดหวังเห็นไหม นี่หรือคือเรายังไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเลยนะ ยังไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเลยแล้วเราก็ไปผิดหวัง กับคนอื่นๆไงโทษคนอื่นไว้ก่อน ผิดหวังความรักเริ่มผิดหวัง แต่เรามาดูไปที่6กัน เราหยิบ2ถ้วยเนี้ย เดินข้ามสะพานไปปุ๊บไปสถานที่แห่งเนี้ย มันมีทางออกใช่ไหม5ถ้วยคือ ลองมองดูซิว่ามันมีทางออกทางไหนบ้างมันมีโอกาสอื่นอีกไหมโอกาสอยู่รอบๆตัวเราเสมอ เมื่อเราหยิบ2ถ้วยแล้วเราเดินข้ามสะพานไปปั๊บ2ถ้วยที่เรามีให้เราก็ไปหยิบยื่นให้กับใครคนหนึ่ง6ถ้วยคือการหวนคืน หวนคืนคนรักเก่ากลับมาก็ได้ เขาอาจจะไปรออยู่ตรงนั้นแล้วเอา2ถ้วยเนี่ยที่มีดอกไม้ไปให้เขาเขาก็มีรอเราอยู่แล้ว6ถ้วยคือการหวนคืน คนรักเก่ากลับมาก็ได้นะ คือการแบ่งปันก็ได้นะ แบ่งปันน้ำใจไมตรีเป็นการให้และเป็นการรับเอาอันนี้คือไพ่นะ มีความสุขมากที่สุดแล้วล่ะ ทำไมถึงมีความสุขเพราะเรารู้แล้วไงว่าการสูญเสียมันเป็นยังไง เราเข้าใจไปแล้วผิดไปแล้วพลาดไปแล้วขอเริ่มต้นใหม่นี่ไงใบนี้แหละ6ถ้วยมันคือความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกพิเศษ แต่พอขยับมาเป็น7ถ้วยปุ๊บ บางครั้งเราก็มโนเราขึ้นมาเอง เลือกไม่ได้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เห็นน่ะ มันเลือกไม่ได้ มันเป็นเพียงแต่ภาพมโน มโนแล้วว่ากลับมาแล้วมันจะเหมือนเดิมมันจะดีเหมือนเดิมไม่ใช่ครับมันไม่เหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนไปแล้ว มันเลือกไม่ได้แต่ละใบแต่ละถ้วยดูสิความรู้สึกมันแฝงเร้นซ่อนเร้นไปด้วยสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็มีอันตรายกับเรา เราเลือกไม่ได้สุดท้าย ก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ ละทิ้ง ในเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าไอ้สิ่งต่างๆที่ทำมานั้นน่ะ เนี่ยตั้งแต่1ถ้วย2ถ้วย3ถ้วย4ถ้วย5ถ้วยจนถึง6ถ้วย เราผ่านมา เราคิดว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมานั้นน่ะ มันจับต้องอะไรไม่ได้เลย1ถ้วยเดี๋ยวก็ไป2ถ้วยเขาก็จากลา3ถ้วยเขาไม่สนับสนุน4ถ้วยเราก็ไม่สนใจ5ถ้วยมันก็พังทลายผิดหวัง6ถ้วย กลับมาคืนดีบางครั้งเขาก็ไม่ดีด้วยไงเพราะว่าสิ่งที่มันพังไปแล้วมันไม่เหมือนเดิมดูถ้วยดิ ถ้วยเปล่าๆกับนี่ถ้วยมีดอกไม้มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง เขาเอาไปใช้ทำอย่างอื่นแล้วมันหมดเวลาสำหรับเราแล้วเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมานั้นมันเป็นภาพลวงตาเป็นมายา เราเริ่มรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่มันมีอยู่เนี่ย มันไม่จีรังมันไม่ยั่งยืนเพราะว่าอะไรเพราะเรามัวแต่ไปพึ่งพาคนอื่น7ถ้วยคือการ ละทิ้งฉันไปตามทางของฉันดีกว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะไปยังไง ความรักไม่ได้พังทลายนะครับความรักยังคงอยู่เหมือนเดิมแต่เราเองนี่แหละ เบื่อหน่ายกับความรัก เห็นสัจจะเห็นความจริงแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ในถ้วยไม่มีอะไรว่างเปล่า เราแค่คิดไปเอง9ถ้วย อยู่เพียงลำพัง สำเร็จเพียงลำพัง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง9ถ้วยเห็นไหม ถ้วยที่วางไว้อยู่เบื้องหลังคือประสบการณ์ที่ผ่านมา มันเป็นแค่ ความเบื้องความสุขเขาเรียกว่าอะไรความทรงจำเบื้องหลัง แต่เมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองไพ่ใบนี้จะเป็นลักษณะของความโสด ความรัก โสดอยู่ตัวคนเดียว แต่พออยู่ตัวคนเดียวแล้วทำไมล่ะ มันก็แอบไปมีคนนู้นได้มีคนนี้ได้มีคนนั้นได้เพราะว่าโสดไม่มีใครเป็นเจ้าของที่แท้จริง มันก็จะเข้าใจว่า ถ้วยทั้งหมดเนี่ย เราจะเล่นใบไหนก็ได้มันถึงเป็นที่มาของคำว่าเจ้าชู้ไง อันหนึ่งก็ชอบอันนี้ก็ชอบเป็นคนเริ่มสะสมแล้วไม่จริงจังกับใครคนหนึ่งแล้วเริ่มที่จะเป็นนักสะสมแล้วเพราะว่าเฮ้ยฉันอยู่ลำพังฉันก็อยู่ได้ฉันไปซื้อกินเอาฉันก็ได้ มันมีสองนัยยะ และเดินทางมา10ถ้วย ความสุขที่แท้จริง คือการมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง เมื่อคุณอยู่คนเดียวมาแล้วคุณจะเริ่มเหงา เห็นไหมคุณโอเคล่ะฉันอยู่ได้ด้วยความเพียงลำพัง แต่พอเหงา เหงาทำไงล่ะไปซื้อกิน มันก็กลายเป็นมองคนมองว่าเจ้าชู้ แต่เมื่อไหร่ คุณเจอคนที่ใช่ล่ะ เจอถ้วยใบหนึ่งที่คิดว่าเป็นของคุณแล้วใช่ล่ะ คุณจะรู้ซึ้งเลยว่าอ๋อคนนี้แหละคือคนที่เราควรรักษาไว้ไง เพราะว่าเก้าถ้วยผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วล่ะรู้แล้วว่าใครดีใครไม่ดีใครเป็นยังไงเข้าได้หรือไม่ได้ พอเราเจอสักถ้วยหนึ่งที่มันเติมเต็มชีวิตเราเห็นไหมเราจะมีความสุข ความสุขที่แท้จริงของไพ่ทาโร่ในมุมมองของความรักคือสุขไปด้วยกัน ไปพร้อมๆกัน เป็นความสุขที่แบ่งปันให้กันและกันนี่คือจุดมุ่งหมายของความรักในไพ่ทาโร่ไม่ได้สนับสนุนว่าต้องอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวได้เสร็จพอมันเหงามันก็เริ่มที่จะออกนอกลู่นอกทางแล้ว ใช่ปะ แต่เมื่อไหร่ถ้ามีอีกถ้วยหนึ่งมาเติมเต็มถ้วยใบนี้จะเป็นถ้วยที่สำคัญมากคุณจะรู้คุณค่าของความรัก นะครับผมทีนี้เรามาดูต่อในเรื่องของไพ่บุคคล เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยบอกว่าไง เป็นความรู้สึกอารมณ์ของการลังเลสงสัยเอ๊ะปลามันอยู่ในถ้วยได้ยังไง ถามว่าความรักเขาคิดยังไง เขากำลังลังเลสงสัยว่าความรักเนี่ยมันเป็นความรักที่ใช่ของเขาไหม อย่างเงี้ยเป็นต้น ลังเลสงสัยไม่แน่ใจอ่อนไหว อัศวินถ้วย มาดแมน ขี่ม้า ความรู้สึกที่ไปต่อไม่ได้ คือมันรู้สึกดีนะจริงๆแล้วอัศวินถ้วยมันมาพร้อมกับความรู้สึกดีๆแต่ความรู้สึกดีเนี่ย มันเหยาะแหยะ เพราะว่าอะไร มันมาถึงทางตันมาถึงแม่น้ำมันไปต่อไม่ได้มาสิ้นสุดทางแล้ว ความสุขถือว่ามาถึงจุดสิ้นสุดแล้วไปต่อไม่ได้ ในความหมายอีกหนึ่งความหมายของอัศวินถ้วยนะ เขาบอกว่า ไปต่อไม่ได้รู้แต่ทำอะไรไม่ได้รู้ว่าข้างหน้าเป็นทางตันแต่มันก็ไปต่อไม่ได้ไง นี่ไงอัศวินถ้วยลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ แต่มันรู้สึกดีไงรู้สึกดี ทุกวันนี้อยู่แล้วรู้สึกดีแต่ถามมีอนาคตไหมยังไม่แน่ใจ มันยังมองไม่เห็นอนาคตเพราะว่ามันมีอะไรมาขวางกั้นมันไม่ได้ไปต่อหรือความรู้สึกเรายินดีพอใจที่จะอยู่แบบนี้ ความหมาย ของไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยบอกอีกว่าทำตามหัวใจเรียกหา คือฉันจะทำแบบเนี้ยฉันจะอยู่แบบเนี้ย หัวใจฉันเรียกร้องให้เป็นแบบเนี้ย นะโอเคเพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้สึกยังไงอัศวินถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึกดี เขารู้สึกที่จะอยู่แบบเนี้ยแต่ถามว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อไหมไม่ เขาคิดว่าแบบเนี้ยดีที่สุดแล้ว นะ ต่อไปราชินีถ้วย ความรักล่ะหวงมาก หึงมาก มีความรักบนความสุ่มเสี่ยง ความรักบนความสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงว่าจะของชิ้นนี้จะจากเราไปไงหึงไงหึงว่ากลัวเขาว่าเขาจะไปมีคนอื่น ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเขารู้สึกหวงคุณมากแล้วกลัวว่าคุณจะไปมีคนอื่น ราชินีถ้วย เห็นไหม ราชินีถ้วยในอีกหนึ่งความหมายที่ให้ไว้ก็คือว่า เทให้หมดทั้งหัวใจ มีเท่าไหร่ทุ่มเทให้หมดเลยนะราชินีถ้วย ราชาถ้วยล่ะ มันเป็นสภาวะของอารมณ์อารมณ์หนึ่งก็คืออึดอัด อึดอัดยังไง ราชาถ้วย ถ้าเป็นความรักคือคนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยเป็นของตัวเอง safe zone มี safe zone ฉันอยู่ตรงนี้ฉันโอเคฉันป้องกันตัวไว้ ไม่ให้ใครเข้ามาฉันมีพื้นที่ปลอดภัย ราชาถ้วย ราชาถ้วยคืออะไรอึดอัดใจ จำยอมทำอะไรไม่ได้อยู่กับที่ไปไหนไม่ได้พอใจที่จะอยู่แบบนี้ ถามว่าความรักของคุณเป็นยังไง ความรักของคุณก็โอเคมีความสุขในแบบของคุณไม่ได้พัฒนาไปไหนก็อยู่กันแบบนี้แหละเป็นพื้นที่ปลอดภัย แล้วความรู้สึกเขาล่ะเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกอึดอัดนะที่อยู่กับคุณ <laughs> เขาไม่อยากให้คุณไปยุ่งอะไรเขามากไปยุ่งอะไรส่วนตัวเขามากอะไรอย่างเงี้ยความรักก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคจบแล้วนะครับความหมายแบบสั้นๆนะกระชับได้ใจความแบบย่อ จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ